โนโตโตเอวองก็นะอาคอยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเมย์ก็เรียวนะแค่ผู้นี้นี่เองเสียงแบบพาโซโลมาอีกแล้วอ่ะ ปิดเสียงอันนี้แป๊บเดี๋ยวมันจะรบกวนการที่จะได้ยินเสียงพูดของผม <laughs> โอเคถ้ามีเสียงรบกวนก็ก็ได้ นะ ก็เจอ อะไรเนี่ย อืมชุดลำเพจ ว้าวเสือน้อยน่ารัก เออแม็กซิมแม็กซิมมีแฟนไหมเออเหรอ อาเคลลี่และแม็กซิม ยังไม่ได้เข้า Free Fire มาตั้งแต่เช้า ใส่ผ้าคลุมหน่อยละกัน เอ๊ ปีป๊อปปั๊บ ว้าว ว้าว เขาจะมาอัดเพิ่มอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน Free Fire ว้าว กิจกรรมรถ เงิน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  เงิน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  คืออะไรซิ่งยกทีมคือ อ๋อชวนเพื่อน ว้าวเชิญหมดเลยเชิญเชิญ เชิญหมดทุกคนนัดสุดโหดยิงอ้าวนัดนัดก็เล่นอย่างนั้นน่ะเหรออย่างนี้ก็ดีเลยนัดเล่นอยู่ก็ดี ก็ดี อัตราเร่งคือยังไง เร่งหน่อยดีกว่า เร่งหน่อยละ กัน เอ๊สร้างรถไม่ได้ อ่า รางวัลครบหนึ่งรอบคืออะไร ปั๊มน้ำมันแมคลาเรน ว้าวเยี่ยมอมจึกสมัยที่ต้องเอาปั๊มน้ำมันมาให้กันเหรอรถอะไรเนี่ยไปดูแป๊บ อ่าเคลลี่วิ่งเลยจะรีบไปเล่นกับนัด สุดโหดยิง เออชุดผู้หญิงอ่า เร่งให้สุดแล้วไปหยุดที่ความตายใช่ไหมเนี่ยกิจกรรมเร่งให้สุดแล้วหยุดไปที่ความตาย โอเครับของนี้ถึงแม้มันจะได้แล้วก็ตามแต่ผมก็จะเฮ้ไปเอามาไปเอาแล้วอีกอะ นัดขอเล่นด้วยหน่อยนัดนัดสุดโหดยิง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  ฮัลโหลนัดสุดโหดยิงเล่นด้วยสินัด นัด ฮัลโหล นัด นัดนัดเล่นด้วย นัดเล่นด้วย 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 นัดเล่นด้วยไหมนัดไม่เล่นด้วย ว้าว นัดไม่เล่นด้วย ว้าวบลาบลาบลาไม่เลย ปฏิเสธแบบความไวแสง เฮ้เฮ้เฮ้ บักนาด นัดเขาเล่นด้วย นัด โอเคโมโหจะเล่นด้วยนัด นานา นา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  อ่ะเราไม่โจโรโน่แล้วโจโรโนโจบานายูอาเลกะจะเสียงมันกล้องก็ไม่เป็นแล้วผมอยู่หน้าพัดลมนะแล้วก็อาจจะมีเสียงพายุทอร์นาโดผ่านไปด้วยผมเงียบ พายุทอร์นาโดแบบสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เสียงพายุทอร์นาโด อะไรนี้ มัดไฟใจเกเร โคตรคองจองกันเลย เพลมิงเฟิร์สเปิดภาพโทเค็นไม่มีเพจ สกิลลูกซองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยกระเป๋านักแคคเกอร์ใช่ไหมก็น่าจะใช่ อันนี้ปืนอะไรเนี่ยปืนอ่า พาราเฟลเหรอ ใช่พาราเฟลไอ้นี่มีแล้วมีแล้วมีแล้วมันน่าจะเป็นปืนเดียวกับไอ้ของไอ้เคนโชริวเคนนะนะ น่าจะใช่น่าเป็นด้วย น่า น่า ต้องบอกในไลน์กลุ่ม Free Fire ไหม น่าโอเคบลาบลาบลาอยู่ในกลุ่มมานะบลาบลาบลายกเลิกทีมไปแล้วบลาบลาบลา ดูประวัตินี่นับอ่ะ สามเอมีเอ็มพาเบอร์ในตัวโวโนโกโตกุโตโตเดินแชทแป๊บว่าเล่นด้วย อ้าเขาเล่นด้วยหน่อยสิ เล่นด้วยว้าวว้าวว้าว เล่นด้วย เล่นด้วยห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 วย เล่น ด้วย เล่นด้วยสิเพื่อนกูโซเสียเยี่ยมเออหมวกเอเอหมวกเฮ้เฮ้เฮ้แกมาเลยก็จะจะจีบ อ่าเยี่ยมฟิลิก ฟิลิก ขออยู่ด้วยสิอยู่ด้วยสิอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอ้าวงยิง อ้าไม่อยากโทรกลุ่มเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงเข้าใจไหม โอเคงั้นเราไปเล่นคนเดียวดีกว่ามันจะห้านาทีแล้ว ทุกคนน่าจะเบื่อกันแล้วแหละใช่เบื่อกันแล้วมาเล่นในโหมดแดนดับ สี่ วี สี่ กับน้องบิสตันหรือผมตั้งชื่อว่าลิงน้อย ยิงเลยลูกพ่อ ปัง <laughs> ปืนแบบไหน แล้วก็ทุบบกด้วยอะรับของแป๊บโอเคของดีของสำหรับสายฟรีทุกคน <laughs> หวังว่าจะมีคนเอาคลิปของผมไปตรง ติ๊กต็อก บ้างนะ ว้าวกักสิบแปด ดีนะผมถนัดปืน ชาร์จ แอคทำไม แอคทำเพื่ออะไร แอคแล้วมันได้อะไร โอ้ยแสบแก้วหูตัวเอง มาใส่หูฟังซะด้วยนะ ตามเอเมียนบาเตอร์วอร์โตตามข้าพเจ้ามาไม่ตาม คนจะอยู่เรื่องเทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย เทพควรจะสมบูรณ์แบบในทุกสิ่ง แต่เจ้าเดินแหกกฎทุกอย่างที่ข้าว่ามา เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย จำไม่ได้แล้วจำบทไม่ได้แล้วบทไม่รู้ว่าจำบทพูดของเขาแต่น่าจะเป็นของพอไซดอนหัวแตกไปหนึ่งที สองมีสองตัว หัวแตกไปสองตัวแล้วโอ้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 เขาเหมือนคุณโจโจลีนเลย แล้วคิดเองฉันว่าในคิดไปเองอะไรเนอะ ยิ่งตอดหัวมัน มันน่าจะตายไปแต่ชาติที่แล้วแล้วล่ะแต่มันก็ยังอยู่ นั่นนะหัวไปหนึ่งที ตายซะ เออขึ้นไปชาร์จดีกว่า ขึ้นไปชาร์จ เออ สวัสดีพี่น้องชาวชน ทุกคนทุกท่านกันด้วย เอาไปแล้วซ้ำไม่นี่ก่อนซ้ำซ้ำโอเคหัวแตกเป็นหนึ่งสเต็ป โอเคชนะอีกแล้ว สบายจังเลยชนะอีกแล้ววิ ผมไม่อยากแอกนะ มันแบบว่ามันดูเป็นแบบผมผมเป็นคนไม่ดีแล้วผมไปแอกคนอื่น ว้าว it's very good ว้าว เต้นหน่อย เอเอบวย เอเอเอบวย เดี๋ยวสักพักนะคลิปนี้โพสต์ลงไปก็น่าจะมีคนมาคอมเมนต์ท้าหนึ่งหนึ่งผมซึ่งผมก็ยอมกันจอแล้วเขาบอกว่าผมไม่ทำ ก็ผมงัดหัวไม่ค่อยได้อ่ะมันก็ได้แค่บางครั้งอ่ะจริงๆนะแล้วก็ดูจากหน้าจากนี้ว่ามันจะงัดหัวได้สักกี่ครั้งกันเชียว ถ้าเกิดมันได้ก็ท้าผมได้แล้ว แต่คุณต้องมีบัตรสร้างห้องผมไม่ใช่เติมผมไม่มีบัตรสร้างห้องเข้าใจเข้าใจใช่ไหม แต่ผมอัดตัวแต่ผมน่าจะมีช็อตอัดตัวบ้างนิดหน่อย นิดหน่อยคำพูดจากเปรมในการจากคนบ้าใช่เปรมก็จะตามหลอกหลอนคุณทุก อี พี และทุกคลิปที่ผมลงกันแหละ ใช่โอ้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  ตายแน่ ตายแน่ ว้าวเล่นต่อเหรอ ต่อเหรอเป็นปลาเหรอ เอามายิงไม่โดนได้เวลาหนีแล้ว ได้เวลาโอ้ดูเคนนะโย ไปแล้วเว้ย มันอยู่บนนู้น ยิงมันอื้อไม่นะจะโดนเฟอร์มาซอยคุณตำรวจช่วยด้วย ตำรวจ เออไม่ใช่แล้วมันเราโดนฟาร์มาตอดไป เออทรงผมเหมือนคุณโจโจลินจริงด้วย แต่ผมน่าจะคิดไปเอง เออเหมือนคุณโจโจลิน โจลินยาระยาเรยาเรตาเซ เฮ้เฮ้เฮ้ อ่าเยี่ยมมีปืนลูกซองไหมแม็กเจ็ด ว้าวใช้ปืนนี้ดีกว่าว้าว พีเก้าสิบพอกับ skin ไอวอลสุดเลยเท่สุดหล่อเท่ skin ไอวอลแบบถังระเบิดของเราแล้วก็พร้อม skin ของน้องบิสตันเออบิสตัน ยิงมันทิ้งเลยลูก เอาไป เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย เทพควรจะสมบูรณ์แบบไม่ทุกสิ่ง แต่เจ้าได้แหกกฎกาว่าบะ ผมว่าจะไม่มีคนฉลาดมากมาทางนี้นะ โอเคมันฉลาดกันทั้งนั้น อ่าโอเคมันมันกันหมด มันไม่น่าจะมีงั้นเราก็จะอ้อมข้างหลังมันนะคือตามแผนนะครับ ให้ได้คนจินตนาการว่า อันนี้คือแบบคือผมจะนตรงนี้แล้วปุ๊บแล้วก็ไปยิงมันตรงนู้นโอเคนี่คือแผนของเราแล้วก็ตามทำแผนของเราเลย จังหวะนี้การอ้อมเป็นเรื่องที่ง่ายดายเพราะมันไม่มีคน สักหนึ่ง คนก็ไม่มีโอ้เยี่ยมันใช้แผนของผมมันก็อ้อมมาที่ฐานเราเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรเอาผมซ้ำมันเยอะโอเคมันตายแล้ว แต่ผมจะไม่ซ้ำศพเพราะมันดูแบบว่าผมไปเหยียดศักดิ์ศรีของคนอื่น เขาอุตส่าห์เล่นเพื่อจะได้ชัยชนะแต่ว่า ผมนั้นไปเหยียดเขาผมก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคนที่ซ้ำศพเขาไม่รู้สึกผิดเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันลากหัวไปหนึ่งเต็บแต่ว่าก็โดนลาดอยู่ดี <laughs> ไม่น่าลากหัวเลย กดอ่ะเหยียบมี เออ ไม่มีอัก อดเลยท่อเลย เอ๊ใส่หมวกนี้เลยกันหมวกนี้โคตรเท่เลยผมดูแล้วผมนึกถึงไอ้หัวที่มันเป็นเลื่อยงอกออกมาจากไอ้เรื่องใดสักเรื่องหนึ่งผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นหัวเลื่อยออกมานะแล้วฟันมันก็เป็นอย่างนี้แหละหน้ามันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่มีเลื่อยออกมาทางจมูกกันนั่นแหละ ไปกันต่อดีกว่า เออซึ่งทุกคนก็จะถามว่าเอ๊ะวันนี้มันวันศุกร์ไม่ใช่เหรอมันคือวันสำหรับเรียนออนไลน์มันไม่เรียน อากูให้หยุดมีปัญหาอะไรไหมโอเคเราเลิกเรียนเราเลิกพูดเรื่องเรียนดีกว่าบางคนอาจจะเครียดงั้นเราก็มาเล่นเกมให้สนุกกันดีกว่า อ่านคนอาจจะเกลียดเสียงนี้เอ้าเอ้าไม่ แม่สาวน้อยอ้าไม่ไม่ไม่เออไม่ โอเคมันลงไปแล้วแล้วเพื่อนเราก็จะจัดการมันใช่ไหมเพื่อน แกคงจะไม่ตายโง่ๆให้มันใช่ไหม ยิงไอวอลทิ้งด้วยปืน ยู เอส พี โอเค ไอ้วอเอ้าไม่นะแม่สาวน้อย โอ้ไม่นะมันใช้สองควงสับปืนผิดอีกแล้ว สับปืนผิดเป็นเหตุทำให้อยู่เป็นกล่องได้ สับปืนผิดเป็นเหตุทำให้อยู่ในกล่อง ว้าวผมสับปืนผิดคือเมื่อกี้จะชัก เอ็ม พี M ไอ พี เก้าศูนย์ออกมาแต่ว่ามันดันเอา เอ เค ออกมาแทน ว้าวชักปืนผิดเป็นเหตุให้เราตายไว้ เยี่ยมเพื่อนระวังตอนหลังเฮ้ยเพื่อนมันมันอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้ตอนหลังนี่นะขยี้ตาเพลินโมขยี้ตาแล้วร้อนว้าวหายใจตกซะด้วยโอ้ ไอวอลนี้ทำให้ผมนึกถึงฮายาเตะที่มันร่างผีตาโขนในอาร์วีซึ่งผมจะลบมันไปแล้วพอตอนนั้นผม พอพื้นที่ไม่พอแล้วผมก็ต้องลบมันเพื่ออัปเดต Free Fire เหมือน Free Fire มันจะอัปเดตแล้วใช้พื้นที่มากขึ้นเพื่อเพื่อไม่ให้พวกเราเล่นเกมอื่นให้เล่นแต่เกมของมันคนเดียวมันก็น่าเบื่อจริงไหมถ้าเกิดแล้วเล่นเกมแต่เกมหนึ่งอันเดียวนะ อ่าทำไมทุกเกมมันต้องมีความสอนด้วย อ่า เล่นเกมไม่ได้แปลว่าให้ชนะแต่ว่ามันแปลให้ พวกเรานั้น บางครั้งคุณอาจจะบอกว่าเล่นพ่อแม่บอกว่าเล่นเกมเพื่อคลายเครียดแต่บางคนอาจจะบอกมันคือเล่นเกมแล้วมันจะไม่เครียดกว่าเดิมมาเกมมันเล่นให้คลายเครียดนั่นแหละอย่างที่พ่อแม่ถูกพูดถูกแล้ว แต่ว่าทุกคนนั้นเล่นเล่นเล่นแบบให้มันดูเครียดแทนคือไม่ได้บอกว่าทุกคนห้ามเอาจริงไม่ใช่ สิ่งที่ผมจะพูดนะความหมายทุกคนก็คือ เล่นเกมไม่ต้องเครียดเพราะว่าถ้าเกิดเล่นเกมแพ้เราก็เล่นใหม่ได้แม่บางคนอาจจะมีข้ออ้างว่าพ่อกับแม่เอาโทรศัพท์ให้เวลากำ กำหนดแค่เวลานั้นแต่ว่าก็พรุ่งนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ มันจำเป็นต้องวันนี้วันเดียว ทุกวันมีหลายวันจงเว้นมันจะเป็นวันตายของพวกนายนะแต่ก็ช่างเหอะ แล้วก็ช่างเหอะ มันไม่เกี่ยวกันแต่หน่อย ถึงแม้ว่าพวกเรานั้น อ่าใช่ เดี๋ยวแป๊บนะแอคหน่อยละกัน แอคกะจะไม่แอคกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวปังปังหัวแตก เพื่อนช่วยซ้ำให้ทีเลือดเลือดเราโอ้โหอ้าวชนะ ชนะแล้วเหรอ ไวแท้เหรอ เออก็จบตาหนึ่งแบบโคตรโอ้โคตรไวเสียประมาณห้าหกนาทีเองปกติเป็นสิบนาทีนะถามหน่อย ว้าวเพื่อนเราโหดเพื่อนโหดมากเลย ฮายาโตะมาแดงอ่า มาเข้าเนี่ยนะ เงียบจะไปตีนำสองเลย อ่าแต่บางคนก็จะจะซีเรียสกับการเล่นเกมมากเกินไป พ่อแม่บอกให้เล่นเกมพ่อแม่หวังว่าจะพวกเราคลายเครียด ไม่ใช่เล่นให้มันเครียดกว่าเดิมก็จริง แต่ว่า เออ โอเคสวัสดี โอเคแล้วผมเมื่อกี้ผมพูดกับเพื่อนนิดหน่อย แต่ก็ช่างเถอะมันไม่ใช่ประเด็น เราจะไปเลือก เล่น ปองชิงปองปองชิปองชิปองผมว่ามันจะไม่ออกนะโอเคไปกัน ซึ่งคนนี้ก็คือมีนาซึ่งมันไม่มี YouTube แต่ฝาก TikTok มันด้วย TikTok มันชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่มันน่าจะชื่อมีนาแล้วหน้าปกก็เป็นรูปอ่าคนที่หน้าเหมือนซีโร่ทูที่แบบแต่แบบเป็นสีดำกับแดงแค่นั้นแหละแล้วก็เป็นหน้าเศร้า แบบยิ้มแบบเศร้าแต่ไม่มีจมูกนั่นแหละ อ่าเยี่ยมจังหวะนี้มีปืนลากหัวแบบง่ายๆแค่นี้ก็ลากหัวได้สบายสบายเยี่ยมกลับมาด่านเดิมที่ตาเมื่อกี้เป็นตาแรกของเราอีกแล้วว้าว อ่ะมา ซึ่งการเล่นเกมของเรานั้นก็ ไม่ต้องซีเรียสมากถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าเกมมันทำให้เครียดกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ เกมมันทำให้เราผ่อนคลายไปกับมัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นแบบจริงจังแบบต้องได้ต้องได้ที่หนึ่งวันนี้ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เล่นอันนั้นก็เป็นการหักดิบเกินไปซึ่ง ทุกคนก็ต้อง แบบว่าถ้าเกิด คือแบบทุกคนแบบว่าจะ แบบอยากเล่นเกมแบบให้ได้ที่หนึ่งทุกคนก็ต้องตั้งใจเล่นนะถ้าเกิดกล้ามมือคุณล้าแล้วคุณก็ควรจะพักบ้างถ้าเกิดคุณเล่นต่อถึงแม้ผมแม่ผมบอกว่าผมเล่นเกมไม่ชนะเงี้ยแม่บอกว่าให้พักบ้างเพราะกล้ามเนื้อมือล้าไปแล้ว แม่ผมก็บอกงั้นแหละ ผมก็พักตามที่คำสั่งคำตามที่แม่บอกซึ่งผมผมไม่ใช่คนคุณจะบอกว่าผมเป็นคนเชื่อแม่ไม่ผมต้องเชื่อแม่เพราะแม่เขาเรียนเพราะแม่เขาอยู่แล้วแม่เขาเป็นคนฝึกผมมา แต่บางคนบอกว่าเออคนติดแม่คือเด็กติดเรียนไม่คราวนี้ผมเกรดสองไม่ได้แปลว่าผมเด็กติดเรียนคือบางคนอาจจะบอกว่าเออ น่าเบื่อเล่นเกมเล่นเกมแค่นี้เอง ไม่การเล่นเกมมันเล่น มันได้ความสนุกก็จริงอย่างหนึ่ง แต่ว่าทุกคนก็ควรต้องรู้ว้าวตอนนี้มีอันด้วย คุณก็ต้องรู้ว่าอ่าการเล่นเกมไม่ได้เล่นแบบให้เครียดแบบตอนนี้ต้องได้ที่หนึ่งจะไม่ได้ที่หนึ่งก็เอาฉันจะ งั้นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่เกมที่ทุกคนที่พ่อแม่คนอยากให้คนเป็นพ่อแม่อยากให้แบบก็เรียนดีนะก็อย่างหนึ่งนั่นแหละแต่พ่อกับแม่เขาไม่มีสิทธิ์มากำหนดเราได้ว่าเราจะทำอาชีพอะไรตอนโตใช่ไหม อย่างผมเลือกอาชีพไปแล้วว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ พ่อแม่เขาแค่เป็นห่วงเราเพื่ออยากให้เราเรียนสูงจะได้ทำอาชีพดีๆไม่ได้เหมือนแบบเรื่องเล่าที่เราเคยฟังมาแบบว่าเขาเขาจะให้เราเรียนเก่งๆเพื่อไปอวดป้าข้างบ้านไม่ใช่ คือพ่อแม่แบบว่าจะให้เราอะเป็นคนที่ดีอะของสังคมทำอาชีพอะไรก็ได้ แล้วตัวเราเองเลยว่าจะเลือกอะไร นะ ซึ่งแล้วแต่อาชีพเลยว่าทุกคนจะเลือกอาชีพอะไรของของตัวเอง แต่ว่าความเล่นเกมจริงๆอ่ะมันก็บางครั้งมันก็มีแรงบันดาลใจบางเล็กๆน้อยๆนะ การเล่นเกมบางเกม อย่างคนนึงเล่นเกมแล้วก็แบบอ่ะความที่เขียนเยี่ยม คือที่ยกตัวอย่างไปแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ออกมานะแพ้ โอเคซึ่งเกมก็ไม่ได้เล่นให้เครียดแต่ว่าพ่อจะบอกมาเล่นให้เครียดกว่าเดิมไม่ใช่คือเกมนั้นนะมันไม่ได้เล่นทุกคนเครียดจริงๆมันจะให้เราคลายเครียดและผ่อนคลายไปกับมันแต่ทุกคนเครียดเอง ทุกคนอยากได้ที่หนึ่งเองมันทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกแบบว่าอยากจะเล่นเกมไม่ได้ที่หนึ่งอะ แล้วแล้วก็รำคาญตอนพ่อแม่มาหามาพ่อแม่เป็นห่วงกลัวกลัวเราสายตาล้าอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่เราก็บอกว่ากลัวมันจะส่งผลต่อการเรียนของเรา ใช่อย่างแม่ผมก็บอกว่าให้พักบ้างถ้ามือล้าแบบเล่นเกมแบบแพ้แพ้แพ้ติดต่อกันสองสามตาผมบอกแม่อย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าให้พักบ้างกล้ามเนื้อมือมันล้ามันจะไม่ไหวกับการเล่น อ่ะใช่ ซึ่งตอนนี้ผมน่าจะแพ้แน่นอนว้าว ไม่น่าเล่นเกมไฟเดนนะฟันกินลิงแม่งมากเลยกล้ามเนื้อมือได้บวกตีบวกตัวเองมันเป็นสองอะ คนนั่นจะฟังผมเทศนาจบไปแล้วแหละ โอเคตอนนี้เรามีอักแล้ว ตึกตือดึกโอ้เดี๋ยวแล้วผมมันเห็น มันเห็นคนเอาไม่ใช่ มันคือภาพหลาน เออนี่ไงมันจุดเกิดของมันจริงๆด้วยแสดงว่านั่นไงเห็นหัวแดงๆไวๆเป็นผมแดงเสียงคูสบอนนี่อันน่ะเพื่อนล้มจริงๆด้วยแต่ที่ผมคิดไว้คิดว่าเองคือพี่พี่สั้นละไอ้นี่บ้าเหรอมานี่เอาดีไปกิน ว้าว ตายซะ ตายซะ สวย วิ วิวไอวอเต็มเลยเพื่อนไปฟาร์มมาจากร้านไหนเนี่ยไปขโมยใครมาหรือเปล่า ว้าว ใช้เอ็มพีไฟหลุดหัวมาเลย วี ดึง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 นั่นไงใช้สเต็ปดีแล้วแต่เอาแต่ได้แล้วตึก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  อ๋อนั่นไงเอามานะมันยิงหัวผมได้โอ้โหเยี่ยมเลยสองผมเล่นโกคูเพื่อนมีนาใช้มันเลยเออระวังมันด้วยนะมีนามันมีลูกซองควงนะ โอ้เยี่ยมผมตายเออมาเสียปืนเลยอ่าเราใช้ต้องใช้ปืนลูดแบบขั้นจริงจังแล้ว ปืนลูดแบบในตำนาน เอ็ม บี สี่สิบ ว้าวซื้อได้แค่ปืนเดียวซะด้วย อ่าก็มาใช้ไป อีกแล้ว อ่านี่คือ skin สุดแอปแบบ skin โจ๊กเกอร์ของเรานั่นเองเพราะกับหัวอีวานเกเลียนไม่ใช่ดิ พร้อมกับหัวตัวอะไรก็ไม่รู้หนึ่งตัว แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้ เอ็นดูหน้าโคตรหล่อเท่เลย เอ็นดูหรือว่าตัวใจกันแน่เนี่ย แต่เป็นเอ็นดูแหละมันใส่ชุดบุกพลังได้แค่ตัวเดียวแหละ ว้าวยังมีตัวอยู่ข้างหน้า มันไม่ใช่ภาพหลอน เออ ฟาดหินอีกแล้ว เออมานะมันอยู่นี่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 มนุษย์ มันอยู่นี่มนุษย์เออ นั่นนี่จ้าเออว้าวลงไปนอนกองกับพื้นสามตัวแล้วเพื่อนระวังเคลลี่ เฮ้มีนาอย่าเพิ่งชุบสิมีนามาเออย่อยยับยับยุย ว้าว ไอเนี่ยซิโกะมาม่า อยากกินมาม่าเหรอหกบาท <laughs> ใช่เดี๋ยว นี่มันฉากในตำนาน อ่าผมก็เคยแบบ cast เกมลง YouTube ไม่ใช่ลง YouTube ดิลง Facebook ข้างหนึ่ง เป็นโหมด deathmatch นั่นแหละผมยังกากอยู่เลยแต่ผมมีท่าเนี้ยผมกากตั้งแต่ตอนนั้นผมตอนนั้นผมมีท่านี้แล้ว ก็คือแบบตรงเนี้ยจะมีถังถังถัง มันน่าจะอยู่ประมาณตรงนู้นมั้งนะผมก็อ่าตรงนู้นตรงนู้นใช่ตรงนู้นผมก็จะบอกว่าอ่าคือมันเป็นอมตชคอมตะชั่วคราวใช่ ผมพูดอย่างนั้นแหละ ยังจำได้อยู่เลย มันช่างน่าเศร้าอ่าแต่ไม่ ทุกคนคอมเมนต์ได้คลิปผมหน่อยว่าผมควรจะเอาคลิปที่ผมเคยลงใน Facebook เอามาลงใน YouTube หรือเปล่า มาดี เอาหัวไปกินเอาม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 ันจะมาจะมา มันจะมากินหัวผมแล้ว ดูซิว่ามันจะลงมาชุบเพื่อนไหมถ้ามันมีความรักเพื่อนมากพอมันจะลงมาชุบเพื่อนมัน ซึ่งไม่ เอาระเบิดนี่ไปกิน อันติเมตเจ็คเล่นตูมเกือบโดนเพื่อนตัวเองตาย แต่ก็ ไม่เป็นไรแล้วก็ไปซ้ำศพคนนั้นดีกว่าเอาไม่ใช่ซ้ำดิไปยิงศพให้มันล้มนั่นไง หงายงับเป็นหงายงับเลย จึ๊บเอาลูกซองมานี่ เล่นไม่เป็นเดี๋ยวเล่นให้ ปัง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  ปัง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  รีโหลดไปก่อน โอ้ว้าวว้าวชนะซะแล้ว ในหงายท้องได้ด้วยว้าว เสียโคตรกล่องเลยอ่ะเยี่ยม เอ่อตอนนี้จะเป็นเล่น โหมดอันดับกันไหมไม่มันตึงเกินไปผมไม่ ปฏิเสธแบบสัตว์ ว้าวว้าว เอออีกสักตาหนึ่งก็ดี